สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าเราทุกคนเนี่ยครับต่างก็อยากจะมีชีวิตที่ดี หรืออาจจะดียิ่งขึ้นไปอีก อยากประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน ด้านการเงินด้วย อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี มีคนรักที่ดี มีความรักที่สวยงามดั่งเทพนิยาย เราอยากมีอารมณ์ที่มั่นคง สุขุม อยากมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และบางคนครับก็ยังตามหาความสงบทางจิตวิญญาณด้วยซ้ำครับ แต่พอหันกลับมาดูสิ่งที่เราทำในแต่ละวันนะครับ มันกลับสวนทางกับสิ่งที่เราต้องการไปหมดเลยครับ ฟังดูแล้วมันก็น่าขันดีนะครับ ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยครับต่างก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกันทั้งนั้น แต่ ส่วนใหญ่ครับกลับลงมือทำแค่นิดเดียว เหมือนคนที่พูดว่า ฉันน่ะอยากได้คะแนนคณิตศาสตร์เต็ม100แต่ครับเขาก็ทำโจทย์ที่ตัวเองทำได้ แล้วก็เมื่อเจอโจทย์ยากๆครับ เขาก็ หยุดความคิดนั้นลง ไม่คิดต่อ แล้วก็วางปากกาถอนหายใจไป ทั้งอย่างนั้น นี่นะครับชีวิตของคนส่วนใหญ่ หรือใครหลายคนที่กำลังฟังอยู่เลย ทีนี้ครับ ถ้าคุณนะครับรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ของตัวเองครับดีอยู่แล้วครับ หรือคุณพอใจกับชีวิตของตัวเองตอนนี้อยู่แล้ว นั่นผมจะบอกว่านั่นก็เยี่ยมไปเลยครับ คุณอาจจะหาความสุขภายในเจอแล้วครับ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกไม่พอใจ คุณยังรู้สึกต้องการมากกว่านี้ อยากได้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกยังไม่พอใจ แต่ว่ายังเลือกที่จะทำแบบเดิมๆ อยู่กับชีวิตแบบเดิมๆ อดทนทั้งที่ไม่มีความสุข อันนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่แปลก ผมจะพูดว่ามันแปลกมากครับ แล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย วันนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะที่จะมาแชร์ครับ ความลับง่ายๆ ที่จะช่วยเรานะครับ เพิ่ม พลัง เพิ่มความรู้ เพิ่มความคิด พัฒนาตัวเองได้แบบไม่ต้องรอโอกาสที่ใหญ่โต ไม่ต้องรอ วันเวลาแดดออกฝนตก แล้วก็ไม่ต้องรอว่าเราจะมีเงินตอนไหน มันเริ่มต้นได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลยครับ หลายคนชอบพูดว่า เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองแหละ คำพูดนี้ครับเป็นคำพูดปลอบใจครับ ง่ายๆคือโลกมันโหดร้ายเลยครับ เรารู้ว่าเราเหนื่อยมาทั้งวัน เราก็อยากจะพักผ่อน แล้วเราก็ขี้เกียจที่ทำสิ่งที่มันพัฒนาตัวเองจริงๆ เราก็แต่พูดว่า เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองแหละ แต่ พูดจริงๆครับ สิ่งที่คุณทำต่างหากครับ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆเหล่านี้ครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับ ผมอยากฝากสั้นๆไว้ว่า ความรู้ที่คุณไม่ได้เอาไปใช้มันก็แค่ข้อมูลธรรมดาธรรมดาที่ไร้ความหมาย งั้นเรามาเริ่มต้นพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันเลยครับ ด้วยแนวทางจากหนังสือชื่อดังที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลก อย่าง Miracle Morning เมื่อเข้าสู่เนื้อหาของ Miracle Morning เลยครับ หนังสือเล่มนี้ครับ เขา กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ให้เริ่มต้นที่ตอนเช้า คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นตอนเช้าครับ สิ่งนั้นก็คือเพราะว่าทุกเช้าครับก็คือโอกาส ทุกเช้ามันคือชีวิตใหม่ครับ คุณเริ่มต้นชีวิตในทุกเช้า แล้วก็จบชีวิตคุณในตอนเย็น ถ้าเราครับทำชีวิตตอนเช้าให้มันดีสุดๆ วันทั้งวันครับ ก็จะเป็นวันของเรานั่นเอง เขาได้ทำหลักการได้ง่ายๆ 6 ข้อครับที่เรียกว่า Savers ผมจะไล่ไปทีละข้อนะครับ ค่อยๆไล่ S ตัวแรกครับคือ Silent เราจะเริ่มต้นวันของเราครับด้วยความเงียบ ความเงียบครับ ทำโดยการนั่งสมาธิครับ จากนั้นก็จดจ่อกับลมหายใจครับ ค่อยๆหายใจเข้า ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก สิ่งเหล่านี้ครับ จะลดความเครียดของคุณ แล้วก็จัดระเบียบความคิดของคุณด้วย เพราะว่า ผมขอให้คุณตอนที่ทำสมาธิเนี่ยครับ ไม่ ต้องคิดอะไรครับ จดจ่ออยู่กับลมหายใจก็พอ มันจะเหมือนเป็นช่วงเวลาพักของทั้งวันของคุณครับ เพราะว่าปกติเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะกังวลเกี่ยวกับงาน กังวลเกี่ยวกับชีวิตปัญหาต่างๆ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเงียบครับ ก็ทำให้เรามีเวลาพักผ่อน อยู่กับตัวเอง มากขึ้นนั่นเองครับ affirmation ครับ การพูดกับตัวเองในเชิงบวกครับ หรือการปฏิญาณตนครับ การปฏิญาณตนคือเราตั้งเป้าหมายไว้ครับ แล้วจากนั้น เราก็ให้คิดว่าทำไมเราถึงอยากเป็นอย่างนั้น ทำไมเราถึง อยากได้สิ่งนั้น พวกนี้ครับคือเป้าหมายของเราทั้งหมดเลย เมื่อเราถามตัวเองว่าทำไม เมื่อเราหาเหตุผลได้แล้วนะครับ มันจะทำให้ เรามีแรงจูงใจที่ทำ สิ่งที่ เราต้องทำ มากขึ้นครับ แล้วทำไม ถึงต้องปฏิญาณตนครับ มันเป็นการเปลี่ยนความคิดครับ ความคิดของเราครับมักจะ มีปัญหาอยู่เสมอครับ อย่างที่หนังสือ สู่ทางโบยบินได้กล่าวไว้ครับ ความคิดของเราคือปัญหาครับ มันมักจะคิดแต่ทางด้านลบครับ การพูดกับตัวเองในเชิงบวก หรือว่าการปฏิญาณตนครับ ก็สามารถพลิกความคิดตรงนี้ได้ ทำให้ความคิดของเราเป็นบวกแล้ว การทำสิ่งต่างๆ ก็จะง่ายขึ้น คุณจะคิดหาวิธีทาง ที่จะไปถึงเป้าหมายครับ ไม่ใช่หลบเลี่ยงมัน ต่อไปคือ V visualization จินตนาการภาพความสำเร็จของตัวเองครับ ถ้าคุณอยากเป็นใคร หรือว่าคุณอยากได้สิ่งไหนครับก็ให้คิดว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว ให้ คิดและรู้สึกถึงความรู้สึกที่เมื่อคุณได้มันมาครับ คุณจะรู้สึกอาจจะยิ่งใหญ่ อาจจะรู้สึกมีความสุข อาจจะรู้สึกสงบมาก อยากให้คุณซึมซับความรู้สึกตรงนั้นไว้ครับ นั่นก็จะเป็นแรงผลักดัน ให้คุณทำสิ่งที่คุณต้องทำเช่นกันครับ ต่อไปคือ E exercise ออกกำลังกายครับ จะทำอะไรก็ได้ครับ ให้มันหัวใจเต้นเร็วครับ เดินวิ่งโยคะ ยืดเส้นยืดสาย เอาแล้วแต่คุณสะดวกครับ สิ่งนี้ครับจะช่วยให้ เลือดลมของคุณเนี่ยสูบฉีดทำให้ ความ ง่วงเหงาหาวนอนครับ หายไปตามมาด้วยความกระตือรือร้นที่ทำกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาชีวิตของคุณครับ R reading อ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือที่มีประโยชน์กับคุณครับ พูดง่ายๆ คืออ่านหนังสือที่คุณคิดว่ามันจะพัฒนาชีวิตของคุณครับ เมื่อเราอ่านหนังสือวันละหน้า2หน้า หรือว่าอ่านวันละบท2บทนะครับ ก็หยิบตรงนั้นมาใช้ด้วยครับ เพราะว่าการที่เราอ่านหนังสือแต่ว่าเราไม่เอามาใช้มันก็อย่างที่ผมบอกว่ามันก็ไร้ความหมายครับ เมื่อเราพัฒนานิสัยการอ่านหนังสือแล้ว ซึ่งหนังสือครับเป็นหนึ่งในครูที่ดีที่สุดของเราครับ เขาจะสอน สิ่งต่างๆให้คุณมากมาย หรือว่ามีประสบการณ์ของคนที่ เขียนหนังสือเล่มนั้นมาครับ ก็ทำให้คุณได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ต่อไปครับ S scribing หรือเขียนครับ อยากให้คุณบันทึกความคิดความรู้สึก หรือสิ่งที่เราอยากทำในวันนี้ครับ การเขียนนะครับก็จะทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นครับว่าคุณต้องการอะไร คุณมีอะไรต้องทำมั่ง และผมอยากให้คุณ ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตครับ เพราะ เช่นกันกับ ตัวของ affirmation และตัวของ visualization ครับ มันจะทำให้ คุณนะครับมีความคิดเชิงบวกมากขึ้น คือเราไม่เอาแต่โทษสิ่งต่างๆครับ เราขอบคุณพวกเขาที่สอนให้เราเป็นอย่างไรครับ และถ้าหากคุณคิดว่าคุณยังตื่นเช้าไม่ได้ ผมขอแค่คุณตื่นก่อน เวลาที่คุณตื่นปกติสัก1ชั่วโมงครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นตามที่คุณสะดวกครับ และถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณนอนไม่พอครับ อยากให้คุณใช้หลักการ ที่เขาสอนในหนังสือครับ คือ การที่ก่อนนอนครับ เราจะทำการบอกกับตัวเองครับ ว่าเราทำสิ่งใดมาทั้งวัน เราทำได้ดีอย่างไร ขอให้เป็นเชิงบวกครับว่า วันนี้ เราทำงานได้สุดความสามารถ พรุ่งนี้เราก็ทำอย่างนั้นเช่นกัน ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นเข้าไว้ครับ เมื่อคุณตื่นมาครับ คุณก็จะพบว่าพลังงานมันมาเต็มร้อยเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับคือกิจวัตรตอนเช้าที่ช่วยให้ชีวิตของพวกเราครับ ดีขึ้นในทุกวัน อย่าเพิ่งคิดว่ามันเยอะครับ ให้เริ่มต้นอย่างละนิดวันละไม่กี่นาทีก็พอครับ จำไว้นะครับว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ดีที่สุดในวันแรก แค่ทำก็ชนะคนที่ยังไม่เริ่มไปหลายก้าวแล้ว ทั้งหมดนี้ผมได้มาจาก Miracle Morning ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ